ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเที่ยงวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม 2563 ก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยครับก็มาอัปเดตคลิปส่งท้ายปีกันเนาะพักหลังนี้คือไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปเลยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนื่องจากเวลาทุกวันเนี่ยหายากกว่าตังค์ไปแล้ว <laughs> อันนี้จริงๆนะครับ คือหลักๆมาจากเรื่องของวัวคือเอาวัวมาแบกเยอะเกินไปซึ่งมันไม่เหมาะกับคนที่ทำงานด้วยแล้วก็อยากเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมไปด้วยเนี่ยมันไม่เหมาะเลยก็ ท่านที่คิดอยากจะทำมาผมแนะนำว่าไม่เกิน3ตัวไม่เกิน4ตัวตีอย่างเยอะเลยนะท่านจะมีเวลาเหลือถ้าเกินปุ๊บ ท่านก็จะเป็นเหมือนผมคือเวลาหายากกว่าตังค์ เหมือนทำงานหาตังค์ง่ายกว่าหาเวลาว่างมานั่งทำคลิปอะไรแบบเนี้ยหรือว่าหาเวลาว่างไปทำนู่นทำนี่ที่เราอยากจะทำด้วย มันจะกลายเป็นส่วนของตรงนี้หายไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแบบโม้ยาวแล้วนะเนี่ย แค่โม้นะ <laughs> ก็มาเอารวบรัดสั้นๆก็มาแนะนำ เรื่องของการต่อสายเทปน้ำพุ่งกรณีที่เดินสายยาวเดินสายยาวปุ๊บตัดไปโดนหรือว่าสายเกิดแตกเกิดชำรุดอะไรขึ้นมาเราต่อใหม่ปุ๊บ น้ำมันออกไม่เท่ากันสมมุตินะครับอันนี้สมมุติฝั่งนี้เป็นฝั่งน้ำเข้าน้ำออกปกติออกแรงแต่พอผ่านมาเราตัดใหม่ คือมันแตกเนาะเราก็ต้องตัดต่อปุ๊บ ฝั่งน้ำออก กลายเป็นน้ำออกน้อยฝั่งนี้ออกแรง ฝั่งต้นสายคือฝั่งน้ำเข้าออกแรงแต่พอผ่านตัวนี้ปุ๊บน้ำออกน้อยสาเหตุเกิดจากตัวนี้ ตัวต่อเนี่ยมันเล็กเกินไป สายเรา4 หุน ถ้า6 หุนคือยิ่งแล้วใหญ่เลย แต่ถ้าสายท่านไม่ได้เดินยาวอยู่ให้ประมาณ20 เมตรมันก็ไม่มีปัญหานะใช้ตัวนี้ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเวลาเราดึงมันไม่ต้องกลัวขาดกลัวหลุดไม่ต้องไปเดินเก็บตามตูดอะไรแบบนี้ข้อดีของมันเลย คือดึงแบบเนี้ยมันก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับวิธีที่แนะนำเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะก็คือมันเหมาะกับการที่ เอาสายไปแช่ไว้เลยเหมือนผมดึงบนคันนาดึงบนคันนามันก็ ยังไงต้องเป๊ะในเรื่องของน้ำคือถ้าออก ฝั่งนี้แรงฝั่งนี้น้อยมันก็ไม่ได้นะฝั่งแรงมันก็ตกไปในนามันไม่ได้โดนหญ้า ฝั่งออกน้อยมันก็จะพอดีคือมันตกตรง บนคันนาพอดี ก็เป็นการใช้ท่อตัวนี้ ทำไมกล้องมันหลอนๆแบบเนี้ย ก็เป็นการใช้ท่ออันนี้คือถ้าเป็นสาย6 หุนท่านก็ใช้ท่อ6 หุนนะครับ ก็ตัดแบบนี้ แล้วก็ทากาว ผมเปิดไว้แล้ว กาวนี่วิญญาณกาวหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะหมดแล้ว โอเคพอใช้ ตัดมา ปุ๊บก็ทากาวลงไป อันนี้ผมจะไม่ทาเยอะนะเพราะว่าที่เอามาทำให้ดูมันเป็นสั้นๆเองเดี๋ยวพาไปดูของจริง ตัดปุ๊บ ก็ทาแบบหนาๆหน่อยนะอันนี้ผมก็ทำลวกๆให้ท่านดูให้ได้เห็นภาพเนี่ย ปัญหาที่เราเจอเวลาใช้เทปน้ำพุ่งเห็นไหม มันจะแตกแบบเนี้ยเราต้องตัดต่อใหม่ คือถ้ามันยาวอ่ะ ไอ้พวกประมาณ30เมตรเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำที่ออกไม่เสมอกันพอไม่เสมอกันปุ๊บน้ำมันก็ลงผิดเป้าไปไง เหมือนบนคันนาน้ำก็ไอ้ฝั่งน้ำเข้าเนี่ยมันก็จะตกลงไปในนาไง เราก็ต้องมาแก้ไขให้มันเสมอกัน ไอ้ตัวเนี้ยสาเหตุที่มันออกเสมอคือรูในมันเป็นสี่หุน ท่อเราก็สี่หุนใช่ไหมมันก็เลยออกเสมอ ฝั่งนี้ก็ทากาวเหมือนกันครับ คือยิ่งดันยิ่งแตก <laughs> ตัวนี้มันดีกว่าสปริงเกอร์เยอะเลยนะครับถ้าเราเอาไปเดินบนคันนาหรือว่าปลูกตามขอบถนนแบบเนี้ย คือมันกินพื้นที่ไม่มั่ว กินพื้นที่ไม่มั่วก็ถ้าสปริงเกอร์มันเปิดไปมันจะเป็นวงกว้างไงอันนี้มันจะแบบ ยังไงมันจะอยู่ตรงโคนหญ้าเราพอดีเลย ก็ประมาณนี้นี่สำหรับการต่อใช้งาน ความแข็งแรงความแข็งแรงเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวลองดึงให้ดู ตัวนี้ ที่ผมใช้งานอยู่ คือตัวเนี้ยมันเป็น ไอ้เนี้ยที่ผมเดินไว้ถาวรเลยนะสำหรับวิธีเนี้ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบถาวร เดี๋ยวปิดน้ำก่อน ไม่ต้องปิดดีกว่าเพื่อนๆจะได้เห็นเลยเนาะ ผมต่อเส้นอย่างนี้ คือมันแตกเหมือนกันครับใช้งานไปนานๆรู้สึกว่าตรงนี้ ที่ผมต่อ โอเคมันจะมีที่วางกล้องให้ผมไหมเนี่ย ไหนอะโอเคนี่ครับ ที่ต่อตรงนี้ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดู ความแข็งแรงมันก็แน่นอยู่นะครับเนี่ย นี่คือพยายามดึงแล้วนะครับสายเริ่มยืดแล้วเนี่ย มันก็โอเคในระดับหนึ่งนะแต่ มันมีแต่ก็คือ ยังไงมันไม่เหนียวเท่าตัวนั้น มันไม่เหนียวเท่าตัวนั้น ตัวนั้นมันจะเหนียวเพราะว่าอะไรอันนี้เป็นข้อต่อจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะหักให้ดูเลยเนี่ย ผมดึงไปเมื่อกี้ขาดเลย <laughs> เห็นไหม เนี่ย ผมดึงพยายามดึงเมื่อกี้ขาดเลย ก็เดี๋ยวต่อใหม่ <laughs> คือตัวเนี้ย ถามว่ามันเหนียวไหมมันก็เหนียวในระดับหนึ่งนะครับแต่มันไม่สู้ไอ้นี้ไง ถ้าเวลาเราแบบ เก็บสายสำหรับท่านที่เก็บสายนะครับ มันไม่เท่าตัวนี้ความเหนียวของมัน แต่มันก็เหนียวพอที่จะสายขาดได้เหมือนกันนะ ตัวเนี้ยที่มันเหนียวเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมที่โผล่มา คือมันติดเลยไง แต่ตัวนั้นเราเอากาวไปติดไง อันเนี้ยมันมีโผล่มาเนี้ยแล้วมันก็โดนล็อกโดยเดือยตัวนี้ เวลาเราดึงอ่ะมันค่อนข้างที่จะดีกว่าก็ ไปปรับใช้งานเอาแล้วกันนะก็คือได้แค่แนะนำ <laughs> ได้แค่แนะนำแต่เรื่องของการใช้งานแบบว่าโอเคอ่ะ เหมือนที่ผมบอกก็คือตัวท่อต่อแบบเนี้ยโอเคกว่า คือน้ำมันจะออกเสมอกันทั้งเส้น ถ้าตัวเนี้ย มันจะไม่เสมอกันเพราะว่า ตัวท่อเนี่ยมันเล็กมันโดนกดมันโดนกด เนี่ย คือน้ำเข้ามาปุ๊บก็โดนกดเหมือนกดเรากดปลายสายอะไรประมาณนั้นอะทำให้น้ำที่ออกฝั่งเนี้ยมันออกน้อย เพราะน้ำมันมาติดอยู่ฝั่งนี้ไงทางเข้ามันเล็กไง แล้วกว่ามันจะผ่านตรงนี้มาออกได้มันก็เหมือน ออกน้อยทำให้น้ำลงไม่ค่อยตรงเป้า น้ำลงไม่ตรงเป้า โอเคครับก็คุยกันยาวเลยสำหรับคลิปนี้